เอากราบสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับช่องบ้านนาพาแซ่บคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่ให้เห็นหน้าเพราะว่าหน้าผู้ฮ้ายเนาะพี่น้องเนาะ อันเทิงหน้าที่ท่านเห็นอยู่ขาวๆนี่ต้มนมเด้อพี่น้องบ่แม่นต้มดอกอุ่น สิพาพี่น้องมาเฮ็ดโยเกิร์ตพี่น้องมื้อนี้ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดนั่นนะก็เลยอยากเฮ็ดนำแต่ว่าก็เคยลองเฮ็ดแล้วล่ะพี่น้องเทื่อนึงก็ได้การอยู่เด้ แต่ว่ามื้อนี้ที่โยเกิร์ตที่เอามาใส่เฮ็ดมันบ่แม่นโยเกิร์ตสูตรธรรมชาติคือเขาเจ้ามื้อนี้สิใส่เป็น เดี๋ยวขอจับเบิ่งก่อน โอ้ยพอแล้วปิดไฟก่อนพี่น้อง เพิ่นบอกว่าต้มนม มันก็มีหลายสูตรเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ Subscribe เด้อพี่น้องกดไต่กดไต่ว่าซั่นโอ้ย กดติดตาม Subscribe เออ เอ้ย มันมีหลายสูตรพี่น้อง บางสูตรเขาก็ต้มจนแตกมันเลยก็ได้ แต่อันนี้เราสิบ่ต้มเราแค่ใส่ว่าอุ่นๆแต่ว่าก็บ่อุ่นนี่นี่ร้อนอยู่เด้ ยกลงเลยพี่น้อง มันอุ่นแล้วล่ะข่อยว่า อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยว จัดสถานที่ใหม่ก็ได้พี่น้องคราวหนึ่ง เอาปรุงออกจากกันนั่นแล้ว จากเตาเขาแล้ว สูตรที่บ้านนาพาแซ่บมื้อนี้สิพาเฮ็ดนี่คือสูตรบ่ได้ต้มให้มันเดือดพี่น้องคือ บ่ได้ต้มให้มันแตกมัน ต้มให้นมเฮา อุณหภูมิจัก แตะเบิ่งก่อน โอ้ ร้อน เพิ่นบอกว่าเอาสักประมาณว่า บ่ร้อนคักหั้นนะพี่น้อง เพราะอั่นเราจุ่มแล้วมือเรา ทนได้ว่าซั่นอันนี้ข้อยทนบ่ได้ร้อน คันเราพลาดไปแล้วจั่งซี้ก็คือเราสิทิ้งไว้ซะก่อน ถิ้มมันไว้ให้มัน เย็นลงจักหน่อยหั้นนะพี่น้อง ให้ความร้อนมันลดลงจักหน่อย แล้วเราก็สิมา เติม ถิ้มไว้ก่อนพี่น้อง แล้วก็สิเติมนี่ โยเกิร์ต บ่มีน้ำตาลเด้อนี่พี่น้อง 0%เพิ่นว่า โยเกิร์ตนี่เราสิใช้เป็นแบบใดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ปกติที่เห็นเขาเจ้าใช้ก็คือ เป็น โยเกิร์ตรสธรรมชาติพี่น้อง แต่มื้อนี้สิใช้ รสบักพร้าว กล้องข่อยบ่โฟกัส มันเป็นหยังก็ช่างเถอะพี่น้อง นี่ล่ะสิใช้รสบักพร้าวว่าซั่นเถาะ ลองเบิ่งว่าใช้รสบักพร้าวมันสิเป็นให้บ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ้านมเรามัน ถ้านมเฮามันอุ่นลงจักหน่อยก่อน ตอนนี้มันร้อนหลาย หรือสิเซ็ตโลดบ่พี่น้องเนาะ เฮ็ดโลดก็ได้ เป็นหยัง โอ้ย ขาวดีขนาดเนาะพี่น้องเนาะ คนให้มันระบายความร้อนออกก่อนพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้เด้อ โควิดกำลังแพร่ระบาดเด้อพี่น้องเด้อ ออกไปไสมาไสบ่จำเป็นก็บ่ไปเด้อพี่น้องเด้อ แต่คันจำเป็นก็ให้ผ้าปิดจมูกเนาะ โอ้ย หมาก็ได้ หมาก็เห่าพี่น้อง ว่าโควิดบ่ได้มันก็ย้านมึกทรง ใส่ผ้าปิดจมูกตลอดเด้อพี่น้องเด้อ ออกไปหม่องใดสิเป็นคนหลายๆ เนี่ยก็ผ้าปิดจมูกต้องมา เจลล้างมือก็ต้องใส่ บ่มีก็ให้ล้างมือด้วยสบู่ ล้างดู๋ๆ บัดสิกินก็ล้าง จำเป็นสิมาจับหน้าจับตาเฮาก็ล้าง บายไว้นี่ก่อน คือสิได้แล้วพี่น้องนี่ ได้แล้วล่ะ ข้อยว่า อันนี้ใส่นม โอ้ย อย่าบอกปริมาณ เพราะข้อยซื้อมากินแล้วข้อยกินบ่เบิด มันสิเบิดอายุ ข้อยก็เลยมาเปลี่ยนแปลง ให้มันเป็นโยเกิร์ต สูตรแล้วแต่สิเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ได้แล้วนี่ พอละ โอ้ย เหี่ย แม่ข่อยสิให้ เฮาสิเติมหัวเชื้อโยเกิร์ตลงไป ขอเอาช้อนก่อน เปิบ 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 โอ้ย มีวุ้นมะพร้าวพร้อม นี่พี่น้อง ใส่ มีตอนวุ้นมะพร้าวพร้อม สิตักใส่โลดละเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยสิใส่จักสองช้อนพูนๆ สูตรกะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย โอ้ บ่คักใจก็ใส่จักครึ่งช้อน พอพี่น้อง บัดนี้เฮาก็คน คนให้โตหัวเชื้อเฮามันเข้ากันกับนมเฮา ข่อยก็จนล้นหม้อเลยพี่น้องหลาย นมข่อย2 ลิตรละข่อยกิน ไปครึ่งลิตรฮอดครึ่งอยู่ น่าสิลิตรกว่าๆอยู่นะนี่ คนกะว่าเข้ากันดีแล้วก็ ตักใส่ภาชนะเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ยากเด้อพี่น้องเฮ็ดโยเกิร์ต เดี๋ยวข่อยหาภาชนะที่สิมาใส่ก่อนใส่หยังเนาะอันนี้เนาะ อุ้ยหอมเลยพี่น้อง ภาชนะที่ข่อยใส่มื้อนี้ ข่อยว่าสิใส่อันนี้ล่ะ ข่อยสิใส่ถ้วยหน่อยอันนี้ พลาสติก ถ้ามีจุแก้วพลาสติกนี้ได้การพี่น้อง แล้วก็ตักใส่ภาชนะเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ตัวใดก็ใส่ไป นี่ เฮ็ดกินเองเป็นฟองก็บ่เป็นหยัง ตักใส่ไปเลย มันสิเป็นให้ข่อยบ่น้อยข่อยว่ามันร้อนแฮงโพดเดะนี่ ตักลงไปมันยังเป็นสีอุ่นๆร้อนๆอยู่ เอ้า พี่น้อง แล้วก็วางถิ่มไว้เลย เอาไปวางไว้ วางไว้ที่อุณหภูมิปกติเฮานี่ล่ะพี่น้อง พี่น้อง สิวางไว้จั่งซี้ล่ะแล้วก็เดี๋ยว สิหา อีหยังมางุ้มไว้แน่เนาะพี่น้องเนาะกัน ฝุ่นเฟินตกลงใส่ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้า จั่งมาเบิ่งว่ามันสิเป็นบ่หรือบ่เป็นหรือจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าเคยเฮ็ดเทื่อหนึ่งน่ะมันเป็นอยู่ นี่สิพาให้พี่น้องเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเป็นบ่จั่งมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเด้อเพราะว่ามันใช้เวลาเนาะ เดี๋ยวรอว่ามื้ออื่นสิเป็นบ่จั่งมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้พี่น้อง เมื่อวานนี้ที่เฮา เฮ็ด มื้อนี้เห็นบ่ เอาแช่ตู้เย็นไว้เด้เห็นบ่นี่ นี่พี่น้อง มันเป็นแล้วเนี่ย นะ โยเกิร์ตข่อยนะ ได้การ ไปซิมบัดเบิ่ง อุ้ยคือเป็นอัน เหนียวๆสิพี่น้องคือซีดนี่แหม ส้ม เนาะ เฮ็ดไว้กินเล่นได้พี่น้อง ค่อนข้างที่จะเหนียวเลยล่ะพี่น้อง ได้หลายถ้วยด้วยพี่น้องวัน ในการ พี่น้องเนาะถือว่า ผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเราคอยที่เบิ่งให้เบิ่งกล้องล่างกัน พี่น้องเอาใส่ละ แซ่บหัวเสือนี้เราก็สามารถไปใส่ต่อไปอีกรอบหน้าได้คือกันเด้อพี่น้องนี่ สำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองไปเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอยู่ด้วยกันพี่น้อง พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้พี่น้องพามาเฮ็ดโยเกิร์ตเนาะลองเฮ็ดเบิ่ง พี่น้องท่านใดอยากไปลองเฮ็ดเบิ่งก็เฮ็ดได้ตามวิธีที่พาเฮ็ดเลยเนาะมั่วๆแต่ก็แซ่บคือเก่าพี่น้องลองเบิ่ง จังใดอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ช่องมานาพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า